เมื่ออาจารย์สอน สาม ชั่วโมงรวดโดยไม่พักสมองของผม พักบ้างกันได้ในจาน ซี พี ยู ผมร้อนเหลือเกินร้อนยิ่งกว่าเล่น อาร์ โอ วี ตอนช่วงเที่ยงคืน เมื่อคุณทำคำตอบถูกทุกข้อ แต่ลืมขีดเส้นใต้อาจารย์มันผิดฉันไม่ให้คะแนนเธอไปขีดเส้นใต้ตรงคำตอบไม่ทำไมแค่ไปขีดเส้นใต้คำตอบมันก็ผิดแล้วเหรออาจารย์ใช่ใช่ฉันจะให้เธอติดศูนย์ด้วยแหละไม่ มาแชร์วิธีล้างกระทะง่ายๆใส่น้ำในกระทะบอกคนอื่นว่าต้องแช่ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ลืมๆมันไปรอให้คนอื่นมาล้างแค่นี้ก็ล้างกระทะแบบง่ายได้แล้วใช่ใช่ไม่ต้องล้างเองรอให้คนอื่นมาล้างนั่นแหละคือวิธีล้างกระทะแบบผมชายบอกผู้หญิงเนี่ยอ่อนไหวจริงๆเลยนะผู้ชายตอนแพ้เกมตึงแล้วอีกฝั่งบอก easy ไอเด็กนี่มึงชนะแล้วมึงก็ทำกลางมาพิมพ์ easy ใส่กูมึงโดน
Speak Thai ขนมหวานธนูทวย
ธนูถวย
คง
คง
ควร
ควร
คอย
คอย
ธนูทวยคงควรคอย
ธนูถวยคอยคอยคอยธนูถวยคอยคอยคอย กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม อะไรครับกินด้วยได้ไหม
หรือว่าที่เราปวดหลังอยู่ทุกวันเนี้ย เพราะเราแบกความน่ารักของตัวเองไว้เยอะจนเกินไปวะ
ผี
ทำไมวันนี้คนไข้หน้าซีดจังเลยครับ
รู้สึกหมุนหมุนค่ะหมอ
บ้านหมุนใช่ไหม
หมุนเงินไม่ทันค่ะ
ก็มีหลายๆคนถามมานะฮะว่าออกกำลังกายวันไหนดีที่สุดนะฮะ ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะจะเป็นวันหลังนะฮะวันหลังค่อยออกวันนี้ก็แดกๆไปก่อนนะฮะ
มึงกินน้ำเปล่าเยอะขนาดนี้มึงไม่เมาเหรอวะ
จะเมาได้ไงล่ะมึงฟังเสียงคอกูดิ
เมื่อผมอาบน้ำแล้วทำแชมพูเข้าตาแต่ผมก็ไม่ยอมหลับตาเพื่อไม่ให้ผีในห้องน้ำนั้นมาหลอกผมได้กูจะไม่ยอมหลับตาเด็ดขาดกูรู้ว่ามึงอยู่บนเพดานหรือว่าซอกมุมไหนของห้องน้ำนี่แหละกูไม่ยอมหลับตาเด็ดขาดกูจะลืมตาแบบนี้ไปเลยใช่ครับเวลาอาบน้ำเราจะรู้สึกเหมือนว่ามันมีผีหรือพลังงานอะไรบางอย่างจ้องมองเราอยู่
มีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
มันแสดงว่าเป็นวิญญาณนะ
ถูก
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า
ผี
แล้วมึงมาทำไมอ่ะ
มันหลอกมึง
หลอกกูทำไมกูไปทำอะไรมึง
กูทำตามหน้าที่
แล้วเรียกกูทำไงอ่ะ
มึงก็ทำตามหน้าที่ของมึงสิ
หน้าที่ของกูทำอะไร
หนี
ขอบคุณมาก
ไอ้เชี่ย
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
อึตั้งแต่หกโมงเช้า
แปลกตรงไหนอ่ะอึตอนหกโมงเช้า
ผมตื่นเจ็ดโมง
งามไส้
ผมที่กำลังเขียนรายงาน แล้วรู้ตัวว่าทำผิดวิธี จึงต้องแก้ใหม่ทั้งหมดโอ้ชิบหายแล้วกูเขียนผิดนี่หว่าเพื่อนคนข้างๆที่กำลังเขียนตามว่าไงนะกูต้องแก้ใหม่หมดเลยงั้นเหรอเอาแล้วมึงลอกกูทำไมเอากูจะรู้กับมึงแม่กูก็ลอกมึงไง
ว่าแต่มึงทำงานอะไรเนี่ย
ก็ทำงานธุรกิจส่วนตัว
ทำอะไร
บอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันไม่ส่วนตัว
ประกาศขอรับสมัครพนักงานเพื่อมาทำงานในบริษัทของผม สตาร์ท เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คุณสมบัติที่ต้องการมีดังนี้ หนึ่ง ขี้เกียจทำงาน มาออฟฟิศเพื่อมากินข้าวเที่ยง ทำงานนิดหน่อย แล้วก็รอกลับบ้าน สอง เป็นคนชอบนอนตื่นสาย เข้างานบ่ายๆได้ยิ่งดี อยากเลิกเมื่อไหร่ก็เลิก
ผมไปโรงเรียนด้วยความสดใสแต่เมื่อไปถึงห้องเรียนแล้วเห็นคนในห้องปั่นงานอะไรสักอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ชิบหายแล้วได้งานอะไรมาแล้วเนี่ยงานเก่ากูก็ยังไม่ได้ส่งเลยชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว พวกเราทุกคนต้องทำดีเพื่อจะได้ขึ้นสวรรค์เป็นเรื่องที่สอนกันมาตั้งแต่จำความได้ชาวนครสวรรค์อืมกูเกิดมากูก็ขึ้นสวรรค์เลยอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวชาวนครสวรรค์จะโชคดีไปไหนวะเนี่ยใครเป็นชาวนครสวรรค์บ้างครับคอมเมนต์ทีนะครับคุณได้ขึ้นสวรรค์ตั้งแต่เกิดแล้วเหลือเวลาอีกตั้งสามสิบวินาทีกลับมาเรียนก่อนพวกผมทั้งห้องเอออะไรครูแค่สามสิบวิก็ไม่ให้พวกผมเหรอสามสิบวิมันก็มีค่านะมาติวคณิตศาสตร์กันดีกว่า หมอถามคนไข้ว่าทำไมเมื่อวานคุณไม่มาตามนัดนะครับคนไข้อ๋อโทษทีหมอพอดีเมื่อวานผมป่วยความรู้สึกของหมอฮะที่ที่ไม่มาตามนัดก็คือป่วยคุณป่วยก็แทนที่จะมาหาหมอไม่ใช่เหรอทำไมมันย้อนแย้งกันจังเลยวะอ๋อนี่นายเป็นพนักงานใหม่แล้วนายมี เฟซบุ๊ก ไหมอ่ะทำไมฉันหา เฟซบุ๊ก นายไม่เจอเลยอ่ะนั่นเป็นเพราะผมหาเฟซหัวหน้าเจอก่อนแล้วผมก็บล็อกหัวหน้าไปเรียบร้อยแล้วครับป้องกันการเสือกตั้งแต่เนิ่นๆเมื่อผู้หญิงตั้งชื่อโฟลเดอร์เพื่อเอาไว้เก็บงาน
โอเค ฉันจะตั้งชื่อไฟล์ดีๆ เข้าใจง่าย นี่ไง Sweet Picture นี่รูปฉันกับแฟน ตั้งให้เข้าใจง่ายแล้วก็จะหาได้ง่ายด้วย
ผู้ชายให้ช่วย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  ซี บี ไอ ซี บี ไอ ซี บี ไอ ใช่ใช่พวกเราตั้งง่ายๆแค่นี้แหละกดเข้าไปมันก็เป็นไฟล์เหมือนเดิมผู้ชายก็ชอบอะไรง่ายๆครับและสุดท้ายก็หาไม่เจอ นี่คือผมเลิกเรียนแล้วไปเตะบอลกันเถอะการบ้านวิชาคณิตอังกฤษภาษาไทยและสังคมมึงสิไปไซมึงมาทำการบ้านก่อนเริ่มสงสัยแล้วว่าการบ้านมันจะเยอะไปไหนเมื่อคุณกำลังนั่งเล่นเกมแบบชิวๆแต่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าพรุ่งนี้มีส่งงานอาจารย์
อ่ะชิบหายแล้วงั้นเอาไปทำพรุ่งนี้ละกันบิดคูคมๆแล้วก็ติดศูนย์ไปตามปริยายใครที่มีการบ้านนะครับรีบทำและรีบส่งจะได้ไม่ติดศูนย์จะได้เป็นอนาคตของชาติ
ผมตอนเด็กที่บอกแม่ว่าอยากแวะซื้อขนมตอนอยู่บนรถแต่แม่ขับเลยแม่แม่ขับเลยร้านขนมของผม
เออแม่ขอโทษลูกครั้งหน้าก็แล้วกันนะ
โอ้ครั้งหน้าอีกแล้วเหรอแม่นี่แม่ขับเลยไปเจ็ดรอบแล้วนะ
เออครั้งหน้าก็แล้วกันลูก
แล้วคำว่าครั้งหน้ามันก็จะไม่มีจริงอีกต่อไปแม่ก็ขับเลยอยู่ดี ครูมาบอกว่า
มีคนได้คะแนนสองเต็มสิบทุกคนในห้อง มันเป็นใครวะทำไมไม่ได้คะแนนน้อยจังวะ
แต่ครูก็บอกว่า
นั่นเป็นคะแนนที่เยอะที่สุดในห้องนะ ชิบหายและตกทั้งห้องเลย
แม่บอก
มาชิมอาหารให้หน่อยสิลูก
ผมได้เดินไปชิมอาหารผมว่านะมันต้องใส่เกลือเพิ่มนิดนึงอะแม่
งั้นเดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะลูก
แม่เดินไปชิมอาหาร
แม่ว่าไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะ
แล้วแม่จะถามผมทำเพื่ออะไร
เอาล่ะพ่อหนุ่มยินดีต้อนรับเข้าสู่สวรรค์นะ
เฮ้ย ฉันได้ขึ้นสวรรค์เลยเนี่ย
ในการที่จะเข้าไปได้นั้นนายต้องให้คนที่นายตุยให้อภัยนายก่อนนายถึงจะขึ้นสวรรค์ได้
สบายสบายผมไม่เคยฆ่าใครอยู่แล้ว
แต่ในที่นี้รวมถึงเกมด้วยนะ
เออ เกมงั้นเหรอ เกมเมอร์ทั้งหลายที่ได้ยินคำนี้ ชิบหายแล้วกูฆ่าไปเป็นแสนๆตัวเลย กูต้องลงนรก เมื่ออยู่ๆ คุณก็แกะอุปกรณ์ออกมาทำความสะอาด แต่พอคุณประกอบกลับเข้าไปใหม่ มันดันเปิดไม่ติดซะงั้น เออ กูทำอะไรลงไปเนี่ย กูเอาการ์ดจอไปใส่ช่องแรมเฉยเลย ครูถาม
ที่เธอหาคำตอบด้วยวิธีไหนอ่ะเอากระดาษทดมาดูหน่อยสินี่เลยครับครูคำตอบผมหามาจากตรงนี้เหรอครับ กระดาษไม่มีเอาโต๊ะไปทดก่อน